ครับสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้จะมาเล่นบาคาร่านะครับวันนี้ขอ2ไม้นะครับ ไม้แรกขอน้ำเงินก่อนเลยนะครับ มาแทงเบาๆนะครับวันนี้ขอ2ไม้นะครับ ดูอย่างนี้นะแดงมันยาวมาแล้วนะน้ำเงินต้องยาวนะ ผมขอน้ำเงิน2ไม้เลยแล้วกันนะครับ ดูไม่ยากนะเขาไพ่อย่างนี้ดูไม่ยากนะครับ ลองดู8แต้มยังไงเปิดมา สวยนะครับไม้แรกบวก 1,400 บาทนะครับไม้ที่2ผมเล่นในนี่น้ำเงินเหมือนเดิมเลยนะครับ ขอเล่นน้ำเงินเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ใครสนใจอยากจะเล่นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้ล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงค์สมัครไว้ให้นะครับใครอยากเล่นสนใจอยากเล่นนะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ ไม้ที่2ยังไงไม้แรกบวกมาแล้วนะครับ ไม้ที่2มาขอสวยๆ ขอสวยๆนะครับ เปิดมา หน้าเตะยังไง หมับเขาให้กี่แต้มวะนะ7แต้มนะครับ อย่าชนนะไม่เอาชนนะครับสวยนะครับ บวกมา2ไม้ติดนะครับใครสนใจอยากเล่นก็ลองไปเล่นกันดูนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ